ท่านผู้ชมครับมาในงวดนี้ ฟิลิปปินส์ต้องมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ถึง สี่สิบ ลำนะครับ เรียกได้ว่าปริมาณเนี่ยเป็นปริมาณเกือบจะสี่เท่านะ สี่เท่ากว่าที่ไทยเนี่ยต้องการจะซื้อฮะ ไทยเนี่ยซื้อเพียงก็ประมาณสัก สิบสอง ถึง สิบสี่ ลำสำหรับกิฟเพน อี เอฟ คงไม่ต้องคาดเดาอะไรกันครับ ต้องจบที่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์กับอเมริกาเนี่ยเขามีความร่วมมือกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกัน ข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะครับ ถือว่าในช่วงเวลานี้ ชาติในอาเซียนหลายชาติครับก็กำลังตั้งโครงการที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ ยังไม่พอนะครับ ก็ยังคงมีการจัดหาอาวุธแบบอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าทีนี้ครับไฮไลท์เด็ด มันมาอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามาในงวดนี้ครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะมาแรงแซงทางโค้งเกินความคาดหมาย ซึ่งเมื่อก่อนนั้นครับฟิลิปปินส์เนี่ยเวลาที่จะมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ มักจะพูดอยู่คำเดียวว่าแพงแสนแพงไม่อยากจะซื้อ มูลค่ากว่า หนึ่งจุดพันกว่าล้านบาทเนี่ยก็มองแล้วว่ามันแพง ฟิลิปปินส์ก็ต้องการเครื่องบินขับไล่อยู่ สอง แบบครับ หนึ่งก็คือ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง ในขณะเดียวกันก็ต้องการเครื่องบินกิฟเพน อี เอฟ หรือไม่ก็ ซี ดี เป็นมือหนึ่งทั้งคู่ครับ จากรัฐบาลสวีเดน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ หากว่าฟังข่าวในช่องเราเนี่ยก็คงจะรับทราบข่าวสารว่าฟิลิปปินส์นั้นเขาก็มีปัญหาในแง่ของเม็ดเงินงบประมาณด้านของกลาโหมครับ ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการไปจัดซื้อเครื่องบินรบมือหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง ที่มาจากอเมริกาได้ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยได้มีการอนุมัติการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แอปพรูฟหมดแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์นั้นจะซื้อหรือไม่ แต่ว่าราคาที่มีการยื่นเสนอนั้นก็เรียกว่าน่าจะ สอง ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าเวลานี้ราคาเนี่ยคงต้องขยับนะครับไปตามกาลเวลา จนกระทั่งฟิลิปปินส์นั้นก็เลยต้องหาทางเลือกอื่นนะ ที่ดูแล้วว่าน่าจะมีความคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดกว่า จึงได้มีการไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสวีเดนครับ นั่นก็คือการหาโอกาสที่จะไปซื้อเครื่องบินขับไล่แบบกิฟเพน อี เอฟ หรือไม่ก็ ซี ดี นะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณ สิ่งที่เราได้รับการเปิดเผยที่มาจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพฟิลิปปินส์นะครับ บอกว่าณขณะนี้ฮะ กองทัพฟิลิปปินส์เนี่ยต้องการจะมายกระดับคลังแสงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะทางด้านการบินและการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลาง ฟิลิปปินส์ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ฮะคงจะต้องทุ่มงบประมาณไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะ สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่ได้เป็นล้านบาทนะครับ เรือดำน้ำหนึ่งลำเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือถ้าตีเป็นตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณลำละ สี่ร้อย กว่าล้านเหรียญ แต่ว่านี่งบประมาณถึง สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าการยกระดับกองทัพของฟิลิปปินส์ครั้งนี้เป็นข่าวที่ช็อกโลกมาก สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าพื้นที่ความขัดแย้งในแถบของทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยดูแล้วมีความอ่อนแอมากกว่าจีน ตลอดทั้งปีนี้ครับท่านผู้ชมเราเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับจีนนั้นมีการเข้ามารังแกฟิลิปปินส์ นั่นก็คือการที่ฟิลิปปินส์นั้นต้องการจะไปส่งเสบียงให้แก่เรือมาแตนะครับที่เป็นเรือเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็นำไปเกยตื้นนะครับบริเวณสันดอนหนึ่งที่มองว่าเป็นพื้นที่ข้อพิพาทกับจีนนะครับ และฟิลิปปินส์กับจีนเนี่ยมักจะมีปัญหากันกลางทะเลครับ แล้วหนักสุดเนี่ยเรียกได้ว่าถึงขนาดที่กำลังพลทั้งสองฝ่ายนั้นต้องได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่ แล้วจีนเนี่ยก็ถือว่ามีความก้าวร้าวอย่างมาก จีนนั้นกำลังแสดงตนเองว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็ไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์เนี่ยทำอะไรแบบอำเภอใจ คือถ้าหากว่าจะทำได้เนี่ยต้องมีการขออนุญาตครับ แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ยังยืนยันสิทธิเสรีภาพที่เป็นของตนเองว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นของเขา จนกระทั่งมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการยกระดับคลังแสงครั้งใหญ่ เรื่องนี้ก็มาจากผู้บัญชาการกองทัพฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้มีการออกมาสัมภาษณ์กับสื่อว่ากองทัพฟิลิปปินส์นั้นต้องการจะจัดซื้ออาวุธที่มันมีความล้ำสมัย ฟิลิปปินส์เองนั้นก็กำลังทบทวนข้อเสนอต่างๆ ในการที่จะทำการจัดซื้ออาวุธเพิ่มเติม ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องการระบบอาวุธใหม่ทั้งหมดเลยฮะ ยกเซตในนั้นก็จะรวมถึงพวกขีปนาวุธพิสัยกลางด้วยครับ ประเด็นดังกล่าวนั้นก็เรียกว่ามีการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วในระหว่างการแถลงข่าว ก็คือการที่ผู้บัญชาการอินโดและแปซิฟิกของกองทัพสหรัฐ ก็มาร่วมกับผู้บัญชาการทางทหารของฟิลิปปินส์นะครับ มีการมากล่าวร่วมกัน ผู้บัญชาการทหารกองทัพฟิลิปปินส์นั้นได้มีการมาพูดถึงว่าฟิลิปปินส์กับพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเตรียมการที่จะซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนะฮะในช่วงปีหน้า และณขณะนี้ครับทั้งสองประเทศเนี่ยได้มีการยกระดับความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพื่อตอบสนองต่อการกระทำของจีนนะครับที่ก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงเดือนเมษายน เพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมานี้นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุด จีนกับฟิลิปปินส์เนี่ยมักจะมีการเข้ามากระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะมาจากทางอากาศหรือแม้แต่ทางทะเล แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับทางด้านของฟิลิปปินส์เองนั้นก็เคยมีการรายงานข้อมูลนี้ ไปยังสภาคองเกรสที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณกลาโหมนะครับที่กำลังบ่งบอกว่าเขาบอกว่ามันมีมูลค่าการใช้จ่ายกว่า สามหมื่นสามพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการยกระดับและการเสริมอาวุธต่างๆที่ใช้สำหรับในการป้องกันตนเอง ท่านผู้ชมครับมาในงวดนี้ ฟิลิปปินส์ต้องมีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ถึง สี่สิบ ลำนะครับ เรียกได้ว่าปริมาณเนี่ยเป็นปริมาณเกือบจะสี่เท่านะ สี่เท่ากว่าที่ไทยเนี่ยต้องการจะซื้อฮะ ไทยเนี่ยซื้อเพียงก็ประมาณสัก สิบสอง ถึง สิบสี่ ลำสำหรับกิฟเพน อี เอฟ คงไม่ต้องคาดเดาอะไรกันครับ ต้องจบที่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์กับอเมริกาเนี่ยเขามีความร่วมมือกัน ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่ากองทัพอากาศฟิลิปปินส์นั้นอาจจะชอบนะ กิฟเพน อี เอฟ ก็ตามแต่ หรือไม่ก็ ซี ดี รุ่นอัปเกรดก็ตามแต่ แต่เนื่องด้วยความสัมพันธ์ในทางยุทธศาสตร์นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยจำเป็นนะ จะต้องเลือกเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก แล้ว เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ อาจจะปรากฏตัวขึ้นได้ครับ ในอาเซียนชาติแรกนั่นก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองครับท่านผู้ชมสำหรับแผนการการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่นั้นก็ตอนนี้ต้องขอบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการประมูล ในกระบวนการแบบลับๆ แต่ว่าณขณะนี้ครับก็ยังคงเดินหน้าพิจารณาข้อเสนอที่มาจากผู้ประมูลรายอื่นๆนะ อย่างซาบเนี่ยก็มีการ รับข้อพิจารณา เพราะว่าฟิลิปปินส์นี้ก็กำลังที่จะลงทุนอย่างมากครับในแง่ของศักยภาพด้านการป้องกัน ไม่ใช่เพียงเฉพาะการจัดหาเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์เท่านั้นนะครับ ยังรวมถึงการจัดหาพวกขีปนาวุธต่างๆด้วยครับที่ใช้สำหรับการป้องกันพื้นที่ทางทะเลหรือแม้แต่พื้นที่ทางอากาศ แต่ว่างบประมาณที่จะนำไปเพื่อการจัดหาฝูงบินในเบื้องต้นนั้นเขาก็บอกว่า มีอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับวงเงินนี้นะในการจัดซื้อเครื่องบิน แต่ว่าส่วนอื่นๆก็คงจะต้องนำมาเสริมให้แก่กองทัพเรือด้วยครับ แล้วก็หน่วยงานชายฝั่งด้วย